80% ของผู้ป่วย Covid -19 มักจะมีอาการไม่รุนแรงหรือไม่แสดงอาการ หรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนั่นแหละค่ะ แต่อีก 20% ที่เหลือนั้นจะมีอาการหนักไปจนถึงขั้นเสียชีวิต และที่เรามักได้ยินว่าถ้าเชื้อลงปอดจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการหนักนั้น ปอดจะเป็นตัวบ่งชี้ต่อโอกาสรอดของผู้ป่วยหรือเปล่า ไปคุยกับคุณหมอวินัยเพื่อทราบกลไกของโควิด และหาทางป้องกันยับยั้งต่างๆ โดยเริ่มจากตัวเราเองกันดีกว่าค่ะ
ก็ให้จินตนาการนะครับ มันเหมือนเม็ดไวรัสล่องลอยอยู่ในอากาศ เหมือนฝุ่นนะฮะ ง่ายๆเลยครับ เราสูดมันหรือเราสัมผัสมัน มันเข้าไปในทางเดินหายใจปุ๊บ มันก็จะไปเกาะตามเยื่อบุ คำว่าทางเดินหายใจเราเริ่มตั้งแต่จมูก รูจมูก นะครับ ลงไปหลังคอ รวมถึงปากด้วยนะครับ ทางเข้าปาก ลงไปถึงหลอดลมใหญ่ หลอดลมส่วนกลาง หลอดลมส่วนเล็ก แล้วก็เนื้อปอด เยื่อหุ้มปอด ไวรัสจะมีเหมือนกุญแจที่ไปคลิกล็อกกับตัวจับในเยื่อบุทางเดินหายใจ mix and match พอดีเลย มันก็เลยเป็นที่มาว่า ไวรัสโควิดเนี่ยมีความสามารถที่จะจับกับเยื่อบุได้ง่ายกว่าไวรัสชนิดอื่น เวลาเราได้รับเชื้อ เชื้อนั้นจะต้องอาศัยร่างกายเรา เพื่อไปเติบโตและเพิ่มจำนวน ยกตัวอย่างเช่นเรารับเชื้อมา1ตัว เชื้อนั้นเนี่ย พอเกาะ ก็จะใช้เวลาประมาณ5วัน เร็วกว่านั้นก็ได้ เร็วสุด3วันก็มี ช้าสุด14วันก็มี เพื่อที่จะค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปในร่างกายในเซลล์เรา พอเชื้อเข้าไปถึงเซลล์ปุ๊บ มันก็จะฉลาด มันจะไปเอาโปรตีนของเซลล์เราเนี่ยเป็นพลังงานในการเพิ่มจำนวน มันก็จะเพิ่มจากตัวหนึ่งเป็นแสนเป็นล้าน พอปริมาณที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ คือมันแน่นละ มันเต็มละ มันก็จะผุดออกมาปึ้ง เหมือนเกสรดอกไม้ง่ายๆเลยนะครับ ทางละอองที่ผู้ป่วยหายใจนะฮะ น้ำมูก เสมหะ นะ เวลาไอ สารคัดหลั่ง แม้กระทั่งปัสสาวะอุจจาระก็มี มันไม่ใช่ว่าสมมุติเรารับเชื้อวันนี้ปุ๊บเนี่ย กลับบ้านตอนเย็นเราจะไปแพร่เลย ไม่ใช่นะ คนที่รับเชื้อ เชื้อจะต้องเข้าไปก่อน ไปเพิ่มจำนวนก่อน แล้วกลับออกมาแพร่ เร็วสุดก็ได้ถึง3วันนะ แต่ส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ประมาณ5วันถึง7วัน